แต่ว่าผู้อยู่ใกล้ๆก็เชิญแจกบริการเชิญมาทานเอาบุญร่วมกันในวันนี้นะพี่น้องเด้อเชิญมาทำอยู่ไว้อย่าดงไหลไปทางอื่นเนาะ จังสันหันหน้าหันตาเข้ามาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทำบุญนำกันหลายน้อยบ่ว่าแล้วแต่ศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ
นะโม
เอาวันนี้ก็ ขอมาและสู่คนกันด้วยก็มีครอบครัวของ นางจิตเรามาจากบ้านประสบบันหวยวัฒนาให้ปัจจัย100 บาทต่อมาก็ยังมีครอบครัวของนาง จิตเนาะ นี่ก็มาจากบ้านหวยวัฒนาชาวกันกีต่อมาอีกก็ยังมีครอบครัวของแม่บุญรองเนาะสวรรณเขตจะหาที่บ้านกีก็ได้รับแล้วต่อมาอีกเนาะก็ยังมีครอบครัว หรือก็ของแม่ ในครอบครัวของ ท่าน บุญมีนางดวงเรามาจากบ้านห้วย เป็นจิตใจใจศรัทธา วันนี้ผู้ใดที่มาต่อ หรือว่าพ่อผู้อยู่แก่หรือแม่ผู้อยู่นาหรือป้าผู้อยู่ไกลเราพี่น้องเนาะเข้ามา หัวไปโดยศรัทธาหรือพี่น้องหรือเอาบุญนำกันเนาะ
เอากูเดี๋ยวเอาหูเลย
เอาก็มีเจ้าภาพ
ผ่านนาง โต๊ะคำ12ผ่านนางวังแก้ว13ผ่านนางสีพระคำไส้14ผ่านนางวิไลวัน16ผ่านนางคำมี17ผ่านนางแก้วคำมอน17 16 17ผ่านนางคำสวรรค์18ผ่าน
เพิ่นโมทนา ให้มีปัจจัยโย50,000 กีบต่อมาก็ยังมีนางหล่อรัไทยโสภาเนาะก็มี จิตใจโมทนา50,000 กีบแล้วก็
ขอร่วมนมัสการพระเดชพระคุณและทานใน ปานสุปันโท ประธานอบต.แขวงสะหวันนะเขต ที่ความนับถืออย่างสูง น้อมนมัสการพระเดชพระคุณประธาน สมจันทร์ธรรมวโรประธานอบต.นครสวรรค์ผู้หาร ที่ความนับถืออย่างสูง น้อมนมัสการ พระเถรานุเถระ ทุกรูปทุกองค์คณะอบต.แขวงคณะอบต.นคร พระเดชคุณ ท่านลำพันธ์ใจสมรองเจ้าจังหวัด ธานีหั่ง ครูบาอาจารย์ทุกคนทุกองค์ ทุกคนนับถืออย่างสูง ขอเจริญพร ท่านนางลิงทองแสงตะวัน ห้องเจ้าแขวงแขวงสะหวันนะเขต เจริญพร ท่านแสนศักดิ์ สุริศักดิ์ ห้องเจ้าแขวง ท่าน ประสงค์สิน เจริญสุข เจ้านครปฐมบริหาร ท่าน สมหมาย สมวิไล ห้องเจ้านครปฐมบริหาร ท่าน พัน คนจัตวา สมหมาย พรหมจันทร์ หัวหน้ากองบัญชาการ ปกส แขวง ท่าน แสนศักดิ์ สุริศักดิ์ ห้อง ท่านแสนศักดิ์ พิมพ์วงศา เจ้าเมืองอุทุมพร ท่านกุณา เลืองเทพา ห้องเลขาพรรคนคร ท่านกีภา สมวิไล ห้องເລຂາປະທານກວດກາພັກລັດນະຄອນ ທ່ານຄຳຈັນ ອີດາວົງ ຫົວໜ້າພະແນກກະສິກຳປ່າໄມ້ແຂວງ ທ່ານປະລິນຍາເອກ ສຸກສົມພອນ ອະໂນໄທ ຫົວໜ້າພະແນກສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາແຂວງ ການນຳ
ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ສາມີຕິປັນໂນ ພະຄະວະໂຕ ปุญญาธิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลิกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ พาหุง สะหัสสัม อะภินิมมิตัสสาวุธันตัง คะลิเมขะ อุทิตะโฆระสะเสนะมารัง ทานันทิธัมมาวิธินา สิตวา มุนินโท ตันเต สะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ มาลาทิเรกะมะภิโย ชะตันทะ ทุลัตถิง โฆรัมปะนันตะวะกัมมะขัน ทะยะขัง ขันตีสุทันตาวิธินา สิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ยมังคลานินาลาคิเลงกัสวลังอติอันตะโคตังทาว ทุมัสเนวสุทาลุนันตังเมตตามุเสกาวิธินาสิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเต มังคลานิโอเคตคากมติหาตสุทาลุนันตังทาวันติโยสนะปะทัง อิติปิสังกัสสปโนสิตวามุนินโท ตันเต ภวตุเตสยมังคลานิกาตวาน อาโมทลังอิวะกปินิยาจิจายพุทธวจนังสนกายมัสเสสันเต
ไป ชื่นใจชื่นใจ สบาย มีความสุขความเจริญ ศรัทธาตนญาติโยมเนาะตอนนี้ เจ้าภาพเจ้าศรัทธา จะอุทิศให้ดวงวิญญาณพ่อคำเพชรเนาะพ่อบุญทันแม่เก๋บุญเฮือง พ่อคำประเสริฐพร้อมลูกสองของเพิ่นเนาะ เจ้าถิ่นเจ้าฐานเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติพี่น้องทั้งหลายเนาะสาธุ ตามเจ้าภาพเจ้าศรัทธา บังไฟคู่เนาะโมแรงเนาะตูนบูชา ศรัทธาเป็นญาติโยมเด้อโมแรงเวียนเทียนเนาะโมแรงเนาะ เวียนเทียน7 โมงเด้อ ศรัทธาเป็นญาติโยมเนาะโมแรงเวียนเทียนตูนถูกตูนเทียน โมแรงเวียนเทียนบูชาพระไตรเนาะเวลา7 โมง เข้าสู่พิธีเนาะ ศรัทธาเป็นญาติโยม แล้วก็มีผู้กองไฟ ของไฟพุ่งเนาะมีแปดลัก มูลค่าถึง8,800,000 กีบผู้เป็นเจ้าภาพทั้ง บริษัททรัพย์สินสวรรค์มาจำกัดเนาะได้ถวาย แล้วก็ศรัทธาเป็นญาติโยมถวายพระบาทแห่งเนาะที่ต้น มูลค่า1,200,000 กีบเจ้า บริษัท บริษัท ทรัพย์ สวัสดิ์
แต่ว่า
ทานอนุรณะ
มีปัจจัย 20,000 กี
มุสา ทานนางวงอนุดาสุขสวัสดิ์
บ
สองทานนางสีทองสุขวัฒน์ครอบครัว สามทานประสงค์สุขสวัสดิ์ สอง บริษัททัพสุขสวัสดิ์ทาน อรุณนะมุสา ทานนางวงอนุดาสุขสวัสดิ์ สาม ครอบครัวทาน วงดาวันสุขสวัสดิ์ สี่ครอบครัวทาน โดยพงสุขสารเนาะ อันนี้เป็นเจ้าภาพ ของบุญเนาะ อนุโมทนาบุญเด้อ เจ้าภาพเจ้าศรัทธา
20,000 กีบ แล้วก็มีแม่ ดวงบุญมา บ้านท่าแห่ โมทนามีปัจจัย 50,000 กีบ สาธุ อนุโมทนาบุญกุศลเด้อ เจ้าภาพเจ้าบุญเจ้าศรัทธา สุขกายสบายใจ สุขภาพแข็งแรงเด้อ ขอให้เป็น แก้ว
ปัจจัย
ขอให้เป็นประโยชน์เด้อ หลาย
อภิวาทนา
เนาะ แจกยาติโยมใส่บาตร
ง่ายบ่ เพิ่นอยากไปแฮงเนาะ เอ้า อยากกินแฮง
ได้ร่วมโมทนา
อนุโมทนา
จะได้ การ
100 บาท
เนาะ ของพระเดชพระคุณยาท่านใหญ่ มหาพรดำรงบุญเนาะ เพื่อจะได้ วางศิลาฤกษ์ในวันที่ 16 17 นี่เนาะ แล้วก็มีแม่ออกสมพรเนาะ จันทวิไส มาแต่บ้านท่าแห่ แขวงคำม่วนบ่ บ้านท่าแขกเนาะ บ้านเหล่า บ้านเหล่า บ้านเหล่าภูคำเนาะ เมืองท่าแขก ได้ว่าโมทนามีปัจจัยเท่าไหร่แล้ว 50,000 กีบ สาธุ สุขกายสุขใจเด้อแม่เด้อ สุขกายสบายใจ มีแต่ลูก
ทาน พุทธัง ทาน เจ้าพระเทศ ครูบาอาจารย์ จะมีครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ บริเวณ บริเวณ เป็นครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ พระครู เจ้าอธิการวัดปากลาว วัดดัง ทั้งเป็นหัวหน้าของการของหลวง ทั้งวัดเป็นที่ท่าเนาะ เป็นพระอาจารย์ของพระนาก็ได้มาบวชเนาะ และเป็นครูบาอาจารย์ทางพระแขวง พระพุทธองค์ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นตามาบวช งานบุญประจำพระธรรมนี้ นอกจากนั้นก็มีทั้งการนำภาครัฐขันแขวง เนาะขันแขวงขันนคร ก็มีทั้งขันแขวง ก็มีฐานนางลีทองเจตวันรองเจ้าแขวง ฐานประสงค์สุขเจริญสุขเจ้านครปฐมบริหาร ก็มี ฐานสมหมายทรงวิไลรองเจ้านครปฐมบริหาร มีท่านทองใสชัยวุฒิคำดีหัวหน้าห้องการแขวงเนาะ แล้วก็ท่านแสนศักดิ์ สุริศักดิ์รองเจ้าแขวง ท่านแสนศักดิ์พิมพ์วงศา เจ้าเมืองอุทุมพร ท่านปุณาเลิมเรียผ้าห้องเลขาพระนครท่านกีทา แสงวิไลห้องเลขาพระนคร ห้องเลขา ประธานกวดกาพระนคร ท่านคำจันทร์ศรีดาวงศ์หัวหน้าแผนกกสิกรรมป่าไม้แขวง ท่านบือสุขสุนทรอนุไทย หัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวง ท่าน บรรณาลิกาทางงามประธานรัฐสร้างนคร ท่านปุณนาบรรณราชหัวหน้าห้องการพระนครเนาะแล้วก็คณะรัฐ